เอาแบบไม่ต้องตำไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่เราก็ตัดได้แบบ
นะ ลูกไม่ต้องตำนมไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เลยแยกตัวว่าทำเสื้อผ้าคุณหญิงพวกมันนะคะ
ไม่สอนเองทำก่อน แต่ครูเพิ่งบอกมาตำเองเถอะ
เพื่อพยาบาลคุณหญิง
เป็นหวัดเหรอ
แต่ตอนนี้คุณหญิงไม่อยู่แล้ว
ฮะ
เออ
เป็นหวัดเหรอ
เออจู่ๆแม่ก็เปลี่ยนเป็นตำถั่วเป็นกูกูก็งง
เป็นหวัดเหรอ ใช่ปะ โอเคเป็นหวัดเหรอแม่ โอเคเป็นหวัดเหรอไม่ใช่ ไปไหนอ่ะ
จะไปไหน
ฮะ โอเคเป็นหวัดเหรอ เป็นหวัดเหรอ เป็นหวัดเหรอ
บอกลูกหลาน
อะไร
ชอบเก็บของที่ตกไงก็เลย
ครับ
เรามาเล่นเรามาเล่นเกม ใครมาหูก่อนแพ้หรือเปล่า
ช่วงนี้มันก็สะอาด
อ่าไม่ดื้อเลย
มา นี่มาเลย
ไอ้ตัวตัวดิ้นได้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 เลยไอ้ตัวตัว ไอ้ตัวตัว โอ้โหหน้าตัวตัวเลย
เล่นนะ
จำดู จำดูดิ
โอเค
แรมสั่นๆ ให้น้องให้น้อง
ทำไม เอาเหรอ ไม่ ไปไหน ไปไหน ไปไหน
เข้ามา
ไปไหน
นั่งดีๆมาแม่ต่อบลูทูธให้มาเร็ว เอาหูฟังมา
โอ้โอ้กระโดดใส่แม่
อ๋อต้อง
อะไรโอ้
อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมา แต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่ว่าเธอเหนื่อยนัก ให้มาพักใจ จะคอยพันแผลจะคอยป้อนยา จะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ
แล้วแกทำยังไงถึงท้องกับ
โอ้โหมึง
ครับ เรามาเล่นเรามาเล่นเกม ใครมาหูกดแพ้หรือเปล่า
กินข้ากินเนาะกินแท็กซี่
ไม่ยังอ่ะ เดี๋ยวรอโต๊ะ
กินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เยอะนี่ว่าไงนะ
ไปนั่งดีๆเดี๋ยวนั่งดี
อุ้ย
องค์กอง
ว่างมากเลยถ้าเลี้ยงทุกวันน่ะ มันก็ตัวอ้วนแล้วอ่ะ
ทำไมอ้วนอย่างนี้ล่ะ
เพราะเพราะมันป้อนทุกวันนี้
ปากปาก
เยอะนี่ว่าไงนะ อุ้ย
ช่วงนี้มันก็สะอาดอ่าไม่ดื้อเลย
นี่มาเลย
ไอ้ตัวดินไปได้เลยไอ้ตัว
เล่นนะ
กันดูกันดูดิ
เยอะนี่ว่าไงนะ อุ้ย
รักอะ
โรงแรมสุขสันต์ ให้น้องให้เรา
ทำไม เอาเนี่ย ไม่ ไปไหนไปไหน ไปไหน
เข้ามา
ไป
นั่งดีๆมาแม่ต่อบลูทูธให้มาเร็ว เอาหูฟังมา โอ้โอ้กระโดดใส่แม่
อ๋อต้อง
ไม่ตายแล้วอีขวัญไม่กล้าใช้ละ ตายแล้ว
ไป อยากได้โค้ก
โอ้ย โอ้ย
ไม่รู้อยากได้โค้ก
นี่
เออ
กาย
ได้
กอง
กล่องกล่อง เมื่อกี้โฟโต้แอบถ่ายด้วย
ถ่ายมึงไง เอามือถือแม่ให้หน่อยที่ชอบกินทำ
โอ้ย
นั่นแหละในกระเป๋านั่นแหละ
เยอะนี่ ว่าไงนะ
รักค่ะ
อยากได้โค้ก
โอ้ย
ไม่รู้อยากได้โค้ก โอเค ไปแล้วไปแล้ว
ตายแล้วอีขวัญไม่กล้าใช้ละ ตายแล้ว บอกลูกหลาน
อะไร
ชอบเก็บของที่ตกไงก็เลย
เยอะนี่ ว่าไงนะ อุ้ย
กินข้ากินเนาะแท็กซี่
ไม่ยังอ่ะเดี๋ยวรอโต้
กินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไปนั่งดีๆเดี๋ยวหูฟังดี
โอ้ต้องกิน
ว่างมากเลยชาโน
ถ้าเลี้ยงทุกวันน่ะมันก็ตัวอ้วนแล้วอ่ะ
ทำไมอ้วนอย่างนี้ล่ะ
เพราะเพราะมันป้อนทุกวันนี้เอาปะ
บอกลูกหลาน
เออ
ชอบเก็บของที่ตกไงก็ ตัวพระเอกเลยไม่เหมือนวินเทอร์ไวท์เลยมึงอะ
ว่ามันมันตัวอ้วนมันเท่าไหร่
แกจะตีเอาไปเอาไป เจอกันเดี๋ยวแม่งแม่มึงก็เหยียบอ่ะ เอาอะไร
แว่นตา ดูละครซีรีส์คอน ข่าวยาสาย นิดเดียว กดติดตาม ดูมือถือครับ